อ๋อไงดีสติ๊ก
โอ้ย
เหมือนกราฟดิ สวัสดีครับพบกับผมบ่าวเคนสาวติ๊กอีสานพ่อกะเทินครับ
สวัสดีจ้าพี่น้อง
พาพี่น้องมาหาอยู่หากินอีกแล้วครับนี่
กินข้าวปุ้นแล้วก็สิพามา จกปู
นี่ครับพี่น้อง
บอกที่เราเคยมาเนาะ
มาหาปู คือยังแฉะๆอยู่
จกเอาคือเก่า ถึงแล้วถึงแล้ว
ตัวนี้สิจกง่ายกว่าคุดพี่น้อง
โอ้
ปูน้อย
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 เบาขึ้นแล้ว
หาตัวใหญ่ๆสติ๊กลองเบิ่งเนาะ
เขียดอีโม
ฮะ
เพิ่นอยู่ในกาบมะพร้าวนี่บ่
อืม
เห็นบ่พี่น้องเขียดอีโม
โอ้ไปแล้ว
แล้วไปเลย
ปลาตัวลึกแท้
จัก
เดี๋ยวมีน้ำข้างล่างเนาะ
แต่จะมีน้ำ
มันจะขึ้นมาคือเมื่อหั่นอยู่บ่
<laughs>
เมื่อหั่นมันฝนสิตก กับตอนเย็นนำเนาะมาเมื่อ
โอ้ ลึกบ่บอกเคนหูนี่
อยากกินเจียวกับปู หาคำหาอะไรแบบนี้ มาทดลึกแทสติ๊ก
ลึกขนาดนั้น
ได้ปะล่ะ
ได้ได้จะถึงแล้ว
ถึงแล้ว
เปลี่ยนทางก่อน ได้ก่อน
อ่าติดตัว
ถึงถึง
สุดแขน
ถึงโตปูแล้ว
แต่ปูแล้วแต่ยังจับมาได้ปะ
จับบ่ได้อึ๊บอึ๊บอึ๊บ อยากอย่านี่
ใส่ถุงมือ
นี่ เด้
นี่โอ้ เสือขี้ตมอยู่
ต้องแนงต้องแนง
นี่ถุงมือไว้เลย นะ
เอาเอาลูกทำไม โอเคจับมันเสือติ๊กด้วย
บ่ยอมปล่อย ดีหนึ่งตัว
ตัวแรกตัวแรก ตัวนี้ดิ เหมือนมันทะลวงหากัน
หูเดียวกันนั่นแหละสติ
เนาะ
หาหุ้มหุ้มเอา ล่มล่มนี่ดิ คือเป็นไข่แบบนี้ เสียมก็เตรียมมาหมักหน่อยก็เตรียมมาพี่น้องมันครับ ขุดยาก
จก
เพราะว่ามันเป็น
ลวงเอา
ดินที่ยังมีน้ำอยู่
ลวงเอาง่ายกว่าเนอะ
ครับ แล้วก็ สังเกตถ้าว่าเป็นรูปูเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้พี่น้อง มีไขวแล้วก็มีรอยตีนน้อยๆ
มีแน่นอนปู
มีแน่นอน น่าดีขึ้นมาแล้วง่ายง่ายพี่น้อง
ตัวที่สอง ข่อยติ๊ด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 กันเลย
ติดกันนี่ดียันมาถึงหูนี่หรือคนละหู
คนละหูจ้ะ โอ้ยอันนี้ก็ได้ วัดมันก็ได้ ถ้าได้เป็นแล้วก็เศร้ายาก ถึงแล้วถึงแล้ว
บ่ลึกปานใดเนาะ
จ้า
สิได้แบบนี้
อันนี้ใส่นี่เลย
<laughs> นี่ดิพี่น้องปูอืม ดูนี่อีกดูนึง ขี้ตมขนาด
ตุ่ม ถ้าดูไปนี่ดิ มันจะขึ้นแคมฝั่งเลย ดินมันจะแข็งแล้วไป
อืม
บ่ได้
บ่ได้ หากันต่อครับพี่น้องคลองนี่ยาวยาว
มามา
น้ำขนาดพี่น้อง
อืม อืมลุกแล้ว
สู้กับปู
เร็วเร็ว อึ๊บ นี่
ดี
ตัวใหญ่แบบนี้ หาเบิ่งใหญ่
นี่ดิ โอ้เพื่อนเต็มเลย นี่ดิ ตรงนี้ก็ใหญ่ ลวงเอาแบบนี้เลยง่ายดีเนาะ <laughs> ไม่ต้องไปขุดแต่ถ้า เพิ่นแรงกว่านี้ดินแข็งก็ต้องขุดพี่น้อง
ร่วงก็ต้องรู้ว่าเป็นรูปูด้วยจ้ะ <laughs> นี่ก็ต้องใส่ประสบการณ์นิดนึง
โอเค พี่เอาเคนนี่ดิบอกมันมันจะมีไขว่ขึ้นมาแบบนี้ ปูแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ มีรอยตีนเข้ารอยตีนออกเป็นน้อยๆอยู่แบบนี้ เจอนี้
รูมันน้อย
<laughs>
เจอขาแล้วเจอขาแล้ว
ปากมันกว้างเลยทีแรกเนาะ
เจอขาแล้ว จับตัวได้แล้ว
ใครแต่เพิ่นบ่ลึกเฮง
ขึ้นมา
ฮะมันไม่ยอมขึ้น
เดี๋ยวมันก็ขึ้น
จับบ่ได้
ได้ รูมันน้อย มันจะขึ้นมาแล้วนี่ โดนหลังนิดๆเลย
<laughs> เอาที่นี่
เย้
ขึ้นมาแล้วดี
ตัวบัวใหญ่เนาะปู
ปูนา
แต่มันขนาด ดูนี่แบบนี้ คือสิตัวใหญ่รู้เนี่ย เบิ่งจาก อึ๊บ
ปอตก ผมว่าไง
เปิดหน้าดินก่อน จกแบบนี้ ขึ้นมาบ่ ขึ้นมาบ่
<laughs> ดูรุ่นเพิ่นจะขึ้นมาอีกบ่เสียหลังเพิ่นอยู่บ่ขึ้นมาแล้ว
ขึ้นขึ้นขึ้น ขึ้นเอ้าลงไปอีกแล้ว อึ๊บ เด
ดี อืม
หาหูก็
หากันเรื่อยๆครับ พากันหาพากันจกมาเรื่อยๆพี่น้องนี่ แป๊บเดียว ไม่หลายแล้ว ทางนี้ควายหลายรูมันหลายพี่น้องเห็นมันอยู่ใต้ใบไม้แบบนี้ครับ ไอ้ ดูปู
บ่เคนกันหน่อยบ่เคนเลย
นี่ใกล้นี่
มันโดนตัวมันแล้ว แต่มันก็มุดเข้าไปติ๊กโอ้ยขี้ตม
นี่ดิมันอยู่ใต้ใบไม้แบบนี้นั่นเลยพี่น้อง เล็ดหูใต้ใบไม้
เสร็จแล้ว
เต็มเลย
มัน
อ่าน มันรี่แล้ว ฉลาดคักเนาะ
มันถึงแล้วนี่มันโดน มือสติ๊ก สู่กันอยู่กับก้ามมันนี่ ฮึบ
ฮึบเออ โอ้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 
เออ
โอ้
มาไหม นี่ดิ
<laughs> น่าใส่ถุงมือด้วยเนาะ
ใส่ถุงมือได้หนึ่ง ใส่หูไหน
อะไร ของแซ่บ
หูใหญ่ๆเอา
ตามจะได้ใหญ่ๆนี่ดิอันนี้ก็ใหญ่ดินี่ดิ
มันจะได้ใหญ่ๆ
เปิดหาเลย
จะได้หนีบสติ๊ก
เปิดอาหารนำไปไม้เลย โอ้โหนี่ อยู่หากินพี่น้อง วิถีบ้านๆ
ขุดบ่ได้จกเอา จกเอาง่ายกว่า
ฝนตก
เด้
อันนี้ ต้องฟ้าเอามาปล่อยพี่น้องมันหนี
มันมี
ฝนตกใหม่ถ้าเพิ่นขึ้นในหน้ามาก้านเอาเนาะสติ๊กเนาะ
แม่น
ทำปูดอง มันจะตำหุ่ง นี่ขนาดตัวแต่ตัวที่ซ้ำใดเด้อ
จ้ะ
ลึกเนะ
นี่ได้เพิ่นขาเพิ่นออกมาแล้วบ่กิน
อืมดีดีมันขาพวกมาหน่อยนึง ทันบ่ได้สติ๊ก
นี่ดิดิ
อันนี้อันนี้เห็นขาเพื่อนพี่น้องอันนี้ ดี
อือ อืม ติดกันเลย
ติดกันเลยจ้ะ แต่ใบไม้ทั้งหลาย ใต้ใบไม้ใต้ลูกมะพร้าวนี่พี่น้อง หลายหลาย
เอามือ ตำเจียว กระดองมันหรืออ่องเพิ่นนี่มันให้เด็กน้อยจำเข่า
มันนี่ดีเนาะ
เด้
ดีพี่น้องได้อีกแล้ว โอ้ตะเกียว ลงเอาลงเอาเลย
เพิ่นเก่งเนาะ
ปูนา
แม่นบ่เนี่ย
ปูนาค่าเกตัวใหญ่ซะไม่มี มือเม่นปะ
จัก แปลว่ารูปูนะ
เดี๋ยวปู แต่ไม่รู้มันเลี้ยวไปทางไหนฮะ
แข็งมากบอกเลย
อืมรากต้นไม้มั่งสติกรากต้นไม้เฮา อันนี้เฮาไปหา ไล่ไปเรื่อยๆ วัวเพิ่นเลี้ยวตามรากไม้ไปฮะ
เนาะ ก็มีเดี๋ยวเพิ่นก็ออกมา หาดูหมด บ่เห็นขาเพิ่น
หารู้ใหม่กันครับ
เห็นบ่
เห็นแล้วพี่น้อง ดิ มัน
เอานิ้วมาเอาไหมวะเคน
มันทะลุทะลวงถึงกันนะ ตัวเอาไปคิดจับดิ เดี๋ยวมันลงไปแล้ว มันลงไปแล้ว
ฮึบเอ๊
นี่ ทะลุทะลวงหากันหมดเลยโห
เป็นหันนะ
พี่น้อง
นะ ถึงว่าเวลาเสร็จติ้งหาหูนี่บ่เจอ
มันไปอีกหูนึง มันเพราะหูมันติดติดกันแบบนี้นะ อยู่จุ่มเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหก มาเอ็ดทางลัดไปหากันแบบนี้
โอ้ยปลาหนูบอกเคนเอ้ย
นี่หยัง
คือแบบมันสองหูสามหูแล้วสาลงมาหากันแบบนี้
อืม จากมันดีหูได้แบบนี้
เดี๋ยวมันรีอยู่หูไหน ถึงว่าบางทีบาง ขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้วเมื่อคืน
ขึ้นมาแล้วแยกไปหูนึงเด้อ
เออเออ
น่ะน่ะน่ะ
เจอแล้วเจอแล้ว
น่ะ น่ะ น่ะ
อืม
จะเป็นไง น่ะโอ้ขี้ดินอยู่ อ๋อท่อ
มีเรื่องจะสู้สติ๊กได้ ให้รู้ว่าเล่นอยู่กับใคร
นี่ดิ หูเต็มไปหมดเลย เดี๋ยวเรากำลังเท้าลบก่อน ได้หลายอยู่นี่แป๊บเดียวพี่น้อง
เจียวใช้น้ำหลายๆจำหลายคนกินกับผักกระเดา
โอ้ มัดเมือง
ขาโผล่เลย กล้องบ่เห็นดอก
เนาะ
แต่สติ๊กมองด้วยตาเปล่า
อืม
เห็น ดีอ่ะโอเค
อืมแค่นี้ง่าย ง่ายเนาะสติ๊กเนาะ
โยกเอาบาสติ๊กเอิญโยก โยกหูกระปู
เนาะ มันก็จะขึ้นมา หูเต็มเลยติดติดกันเลยเนาะสติ๊กแม่นเบิดเลย
จ้า ลวงหากันบ่บุ
ถึงกันอยู่สองสามโฮฮะ
รอเพิ่นขึ้นมาก่อน บุกขึ้นคือลวง
กวนเพิ่มแบบนี้มันก็จะวิ่งขึ้นมาเนาะ เสียงลั่นมาถึงหูนี่
แม่
ถึงกันแน่นอน นั่นดิ พี่ก็เพื่อจะออกหูนี้
เจอแล้วเจอแล้ว เจอแล้วบอกแค่ อือหือหือหือบอก
น่าจะมีตัวอยู่แต่ที่เห็นดำๆ
เอ๊ะ
อืม อือฮึ
จุบมือสติ๊ก
ดินโค ดูด นี่ดิ นี่ดิหูนึง
ขึ้นมา ขอร้อง
โอ้โห
ขอร้อง
คงแซบ ต้องลงทุน ลงทุนแล้วก็ลงแรง
ขึ้นมา โอ้ย
ถึงตัวแล้วแต่ยังบ่ขึ้นบะ
มันมันเกาะอยู่แน่นมาก
อือหือ ว่า
มันจับได้เหรอบอกเข็มบ่ได้ลึกดินะ อ่ะนี่ดิ
อืม
นี่ตัวกระปู
เจ็บ เจ็บขี้ดินจนนั่นเนี่ย
ดินเหนียว
ดินเหนียวเกาะเพื่อนนี่ เพียบเลยเพียบเลย ลุ้นกันพี่น้อง ที่ได้หน่อยได้หลายสำใดเนาะ มาคอมเมนต์ขนาดพี่น้อง <laughs> มาคอมเมนต์โอ้ยได้หลายสติ๊ก
บางตัวที่สติ๊กเห็นขามันนี่ เห็นขามันแวบๆ
ลุ้นกันตัวนี้ที่น้อยสีใหญ่ซ้ำใด ถือว่าเห็นขาแล้ว
หูของบักใหญ่
<laughs>
ใหญ่อีหลีเลยหูค่ะ
มันมีหูแยกไปบาสติก ฉลาดเลย
โอ้ใหญ่แท้
เป็นผงเลยแท้
มันผงเลยบอกเคน
เป็นกบอ่ะ
บ่ดอก
แม่นดอกพ่อ
นี่นี่นี่ผงมาแล้ว ขาปู เห็นบ่
บ่เห็นพี่น้อง
มามาสติ๊กเอามา
ออกมาเบิ่งเอาออกมาเบิ่ง อ๋อไงอีหลีสติ๊ก
โอ้ย
มันกราบดิ
สมหู
เออโถ่
สติ๊กเฝ้าเลย
อ๋อ อุ้ยใส่ถังไปก่อนเลยโอ้รอยกกราบใส่อีกยกว่าไง การนี่ แต่อยากได้กินแล้วเนาะสติ๊กเนาะ
จ้า
อืมได้หลายครับแป๊บเดียวพี่น้องอืม
พอละ
แบบนี้ก็สิพาสาวติ๊ก ไปล้างไม้ล้างมือก่อนพี่น้องไม่ไหวแล้วเดี๋ยวขี้ต้มเต็มที่เลย
ไปหาล่าง ในคลองเนาะ
จ้า
ที่นี่มือสติ๊กมันเป็น เป็นละล่าเป็นแข็งแข็งพี่น้องมันเก่งหลาย
<laughs>
ไปไปพาพี่น้อง ไปล่างน้ำเบาะ
ไปล้าง จ้าไปจ้า พี่น้อง ของน้ำน้อยๆแล้ว เฮ็ดหยัง
หาไม้มาคนมันบนหนีบมือ
หาไม้มาคน ได้ปะ คนเอาดินออก <laughs> คนแล้วก็จะเห็นตัวปูพี่น้อง
<laughs>
อ๋อโธ่ ก็กันคนอุบลุ่มอยู่ เนาะ เฮ็ดตั้งหลายเดี๋ยวเราไปล้างที่บ้านต่อจ้าสติ๊กบอกเป็นหยัง
เอาอันนี้คร่าวๆก่อนนะ
สติ๊ก ล้างไม้ล้างมือก่อน
โอ้โอ้ อย่าจมเด้ออย่าคว่ำเด้อ
คุณน่ะคลองน้ำน่ามาใส่เบ็ดขนาดนั้นปลาขาวหลายหลายสติ๊กบ่าวเคนเห็นนะอืมปลาขาวปลาซิวฮะ
โอ้ยนะ ตัดเลย เมื่อเลยบอกเห็น
จ้า
เวลาเขาสินานโพ
ทางเฮาสิความสติ๊กยกขึ้นไปข้างบนก่อนจ้าอืมดีครับป่าที่นี่ก็พาสติ๊กเมื่อระบาดนี้พี่น้องเอาครับคลิปนี้ขอฝากเพียงเท่านี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับแล้วพบกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ
จ้า สวัสดีจ้า